ไปเยี่ยมชมกันว่าในอดีตนั้นกรุงเทพมหานครมันเป็นอย่างไร ซึ่งบอกก่อนนะครับว่าแต่ละรูปนั้นมีอายุเกือบเกือบหนึ่งร้อยปีเลยทีเดียวครับ หนึ่ง และนี่คือภาพของปั๊มน้ำมันเปโซ บริเวณหน้าวัดพระแก้วที่ถูกถ่ายไว้ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สอง และนี่คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่ถูกบันทึกไว้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่บอกเลยว่าแตกต่างจากปัจจุบันนี้อย่างมากเลยทีเดียวครับ สาม และนี่คือสไตล์ของรถตุ๊กๆครับของกรุงเทพมหานครในอดีตที่คาดการณ์ว่ารูปนี้นั้นถูกถ่ายไว้ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ สี่ นี่คือภาพถ่ายของการนั่งเกวียนในอดีตครับที่บอกเลยว่าปัจจุบันนี้เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นมันอีกแล้วล่ะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เรานั้นเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นกันแทนหมดแล้วซึ่งบอกเลยว่าจากรูปนี้ครับคาดการณ์ว่าเราอาจถ่ายเอาไว้ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็เป็นได้ครับ ห้า และนี่คือภาพถ่ายของชิงช้าสวรรค์ที่เกิดขึ้นในงานปาร์ตี้ของวัดแห่งหนึ่งและคาดการณ์ว่ามันน่าถูกถ่ายเอาไว้ในปีพศสองพันห้าร้อย เช่นเดียวกันครับ หก และนี่คือรูปร่างของรถรางในอดีตที่เริ่มใช้ไฟฟ้าเป็นพลังงานซึ่งก่อนหน้านั้นรถรางรุ่นแรกครับเราใช้ม้าในการลากก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นรุ่นที่สองนี่แหละครับซึ่งรูปนี้ไม่ทราบนะครับว่ามันถ่ายเมื่อไหร่ เจ็ด และนี่คือรูปร่างของเยาวราชในอดีตครับที่บอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงไปจากปัจจุบันนี้อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว แปด และนี่คือภาพถ่ายของพิธีเปิดสะพานพุทธที่ดูแลมีความอลังการและมีความยิ่งใหญ่อย่างมากเลยก็ว่าได้นะครับ เก้า และนี่คือสนามหลวงในอดีตที่มีการเปิดให้เช่าจักรยานซึ่งสามารถใช้ในการสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกและคล่องแคล่วมากๆเลยก็ว่าได้อย่างไรก็ตามครับรูปนี้นั้นเราไม่สามารถระบุได้ว่าถูกถ่ายเอาไว้ในปีอะไรนะฮะและรูปที่สิบครับและนี่คือเครื่องบินรุ่นแรกๆของประเทศไทยที่บอกเลยว่ามีความแตกต่างจากปัจจุบันนี้อย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับ สิบเอ็ด และนี่คือรถไฟสมัยแรกๆของประเทศไทยที่บอกเลยว่าไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนรถไฟขบวนนั้นหน้าตาของมันนั้นก็ยังคงเหมือนขบวนทุกวันนี้ซึ่งอาจได้ว่าเป็นการอนุรักษ์หรืออย่างไรสละมังครับ สิบสอง และนี่คือภาพของศาลาเฉลิมชัยที่บ่งบอกว่าในอดีตนั้นมีคนมาใช้บริการเป็นจำนวนมากเลยก็ว่าได้ครับ สิบสาม และนี่คือปฐมเจดีย์ในสมัยแรกที่บอกเลยว่าประเพณีเหล่านี้นั้นเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นในปัจจุบันนี้แล้วก็เป็นได้ สิบสี่ และนี่คือรูปร่างของเด็กเลี้ยงควายในอดีตที่พวกเขานั้นดูมีความสุขในการใช้ชีวิตที่ย้ำตรงนี้เลยว่ารูปนี้คือรูปของกรุงเทพมหานครในอดีต สิบห้า และนี่คือรูปภาพของถนนเจริญกรุงในอดีตดูแลมีความคึกคักดูแล้วน่าจะมีวิถีชีวิตที่ดูแล้วเรียบง่ายอย่างมากเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยภาพถ่ายครับมีอีกเยอะแยะมากมายเลยก็ว่าได้แต่ว่าเรานั้นจะคัดในสิ่งที่เราคิด